ปุ๊กลุก ฝนทิพย์เผยนิสัยแท้จริงอั้มพัชราภา นางเอกคนสวยปุ๊กลุก ฝนทิพย์ได้มาเปิดใจครั้งแรกกับทางรายการมารีฝากไว้ให้คิดกับตอนที่ชื่อว่าปุ๊กลุกแรงมากเพื่อนเฟกเฟกพักนะคะไม่คบค่ะซึ่งมีบางช่วงบางตอนนางเอกคนสวยได้พูดถึงความสัมพันธ์กับซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภารวมถึงหนุ่มคนสนิทอย่างไมค์ภัทรเดช ว่าเมื่อก่อนที่มีดราม่าว่าเกาะอั้มดังคือปุ๊กลุกเป็นแฟนคลับพี่อั้มมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เข้าวงการยกพี่อั้มเป็นเหมือนไอดอลในดวงใจและเป็นแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักก่อนขึ้นประกวดจนได้มาเริ่มสนิทกันตอนถ่ายละครด้วยกันยอมรับว่าเป็นติ่งพี่อั้มเมื่อก่อนมีของอะไรดีๆก็จะเอามาให้พี่อั้มใช้และไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นเพื่อนกับไอดอลที่เราชอบพี่อั้มก็คงเห็นว่าน้องไม่มีเพื่อนก็เลยมาเป็นเพื่อนให้น้องจวบจนวันนี้สนิทกันมานานกว่า10 ปีแล้วถ้าในวงการบันเทิงมีแค่พี่อั้มกับไมค์เท่านั้นที่เป็นเพื่อนสนิทจริงๆที่สามารถเล่าทุกเรื่องแล้วรู้สึกสบายใจและเป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องที่น่ารักในวงการบันเทิง ระหว่างอั้มพัชราภาไชยเชื้อและปุ๊กลุก ฝนทิพย์วัชรตระกูลนักแสดงสาวช่อง7ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานต่างคนต่างมีความสวยเป๊ะทั้งรูปร่างและหน้าตารวมถึงผลงานหลากหลายด้านจนมีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆซึ่งในโมเมนต์น่ารักน่ารักอย่างในวันเกิดว่ามีความสุขหรือวันสูญเสียพวกเขาจะอยู่เคียงข้างกายกันประจำวันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังสาวปุ๊กลุกเมาส์พี่อ้ำในรายการมารีฝากไว้ให้คิดบอกว่าพี่อ้ำสายเปย์สุดแต่ก่อนเที่ยวต่างประเทศกินหรูอยู่แพงจะเอาเงินที่ไหนไปเที่ยวกับเขาได้ทุกทริปเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเที่ยวก่อนค่อยให้พี่พอกลับมาก็ถามพี่คะเท่าไหร่ เดี๋ยวจะโอนค่าทุกอย่างคืนเขาก็บอกโอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขอคิดก่อนว่าเท่าไหร่พี่จำไม่ได้แล้วก็คิดนานเป็นปีบอกพี่ยังไม่ได้จ่ายค่าที่ไปมาลดีฟเขาบอกไม่เป็นไรพี่จำไม่ได้แล้วเป็นแบบนี้ทุกทริปก็เหมือนได้ไปเที่ยวฟรีทุกทริปมาถึงจุดหนึ่งเราเริ่มเก็บตังค์ได้แล้วก็แบบพี่ต้องเอานะนางก็เป็นคนสอนซื้อของแบรนด์เนมเขาก็จะแบบถ้าน้องไม่ซื้อพี่ซื้อให้เราก็เออซื้อก็ได้คือนางอยากให้น้องสวยอยากให้น้องมีอะไรแบบนี้